สวัสดีครับผม MheeGamer วันนี้มีเรื่องสั้นๆ มาเล่าให้ฟังกับ Diablo Immortal อีกแล้วครับสำหรับ Diablo Immortal เนี่ย หลังจากที่เกมปล่อยมาสักพักใหญ่ๆ ทาง Blizzard ออกมาประกาศชัยชนะไปหลายรอบครับ ไม่ว่าจะเป็นคนโหลดเป็นล้านคนเติมเป็นล้านอะไรก็แล้วแต่เกมเรามันช่างดีเหลือเกิน แล้วไอ้เรื่องความสนุกไม่สนุกเนี่ยสุดท้ายมันก็แล้วแต่คนครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเกมมีปัญหาจริงๆนะครับ เรื่องคอนเทนต์ end game ที่มันเอื้อให้คนเติมเงินจนเกินพอดี คุณสามารถเก่งขึ้นได้เรื่อยๆตราบใดที่คุณมีเงิน แล้วก็มีคนเคยคำนวณออกมาว่าต้องเสียไปหลายแสนหลายล้าน วันนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงการคำนวณครับ แต่พูดถึงการเติมจริง ๆ มีคนพิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่ามีเงินแล้วแม่งเก่งจริง แต่ความเก่งมันแลกมาด้วยอะไรที่คาดไม่ถึงโคตรๆนั่นคือเก่งแล้วไม่มีคนเล่นด้วยครับ เรื่องเป็นงี้ครับคือมีสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งครับ เขาชื่อว่า j e t i s o Business ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาทำคลิปออกมาเล่าครับว่าเขาเติมเงินเกมนี้ไปหนึ่งแสนเหรียญ แต่ถ้าเกิดตีเป็นเงินบาทที่ตอนอ่อนค่าแบบนี้ ก็จะประมาณสามล้านหกครับ ด้วยเงินจำนวนนี้เนี่ย จะให้เรียกวาฬก็น่าจะน้อยไปครับ เรียกริเวชั่นได้เลย โดยไอ้การเติมครั้งนี้เนี่ยมันส่งผลให้เขากลายเป็นสุดยอดผู้เล่นแห่งโลก Diablo Immortal ครับ ซึ่งระหว่างเติมเนี่ยเจ้าตัวอาจจะสนุกด้วยแหละ เขาเล่น Barbarian นะครับ แล้วก็กลายเป็น Barbarian ที่โหดโคตรโคตรเขาเล่นเกมทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ เก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายก็ไปอยู่บนจุดสูงสุด และอย่างที่บอกครับ มันอาจจะเหมือนคำพูดทั่วๆไปก็ได้ที่ว่าจุดสูงสุดมันว่างเปล่า ซึ่งสำหรับคนคนนี้มันอาจจะว่างเปล่าจริง ๆ ก็ได้ครับ คือคอนเทนต์ end game ของเกมนี้เนี่ยมันเป็นลงดันฟาร์มบอส พี วี พี หรือมีอีเวนต์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แล้วเขาอะแทบจะไร้พ่ายเลย ถ้าเกิดเน็ตไม่หลุด connection ไม่หลุดหรือว่าเขาไม่อ่อนให้เนี่ย win rate น่าจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเติมไปเยอะขนาดนี้เนี่ยชนะแน่ๆครับ คนที่เล่นด้วยยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ เกมมันจับคู่คนที่มี win rate ใกล้ๆกัน ฝีมือใกล้ๆกันมาเล่นด้วยไม่ได้ เพราะว่าเขาเติมไปเร็วครับ คือมันคงมีสักวันแหละ ที่มีคนค่อยๆเติมหรือค่อยๆเล่น ไปจนถึงระดับคนคนนี้ แต่ win rate มันไม่ได้เป็นแบบนี้แน่นอน เพราะว่าคนนี้เนี่ยเติมเร็วแล้วก็เก่งเร็ว win rate แบบชนะรัวๆๆๆมันเลยหาคนเล่นด้วยไม่ได้ครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่มีใครมา พี วี พี ด้วย นั่ง matchmaking ตบยุงรอเป็นวันยังไม่มีเลยครับ เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกมั้ง แล้วจะเข้าร่วมกิจกรรมของ clan ก็เข้าไม่ได้ครับ สงครสงครามอะไรเข้าไม่ได้ทั้งนั้น เรียกว่าเก่งเกินคอนเทนต์เกมไปแล้ว เก่งเกินคอนเทนต์ที่เกมมีให้เล่นน่ะ แล้วแทนที่พอเก่งแล้วจะมีความสุข เหมือนมีความทุกข์ซะงั้นเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ครับ เจ้าตัวก็เลยอยากจะหาช่องทาง refund เอาจริง ๆ มันลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสตรีมเมอร์ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Diablo Immortal ทำคอนเทนต์เติมไปเรื่อยๆ พอสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้หลังจากที่เติมจนตัน เป็นล้านนะครับ อันนี้คงไม่ต้องเอามีมเป็นล้านนะครับพี่ขึ้นมานะ แต่ มันเป็นปัญหานะ แล้วเขาก็เลยต้องส่งปัญหานี้ไปให้ทาง Blizzard เพราะว่าตัวเขาคงแก้อะไรไม่ได้ ซึ่งทาง Blizzard ก็ออกมารับทราบแล้วก็บอกว่าจะรีบ patch แก้ แต่การดำเนินการต่อไปเป็นยังไง อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วก็ไม่ได้มีเขาแค่คนเดียวนะครับ ยังมีสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์คนอื่นที่เติมแบบนี้แต่อยู่โซนอื่น มีปัญหาแบบเดียวกันด้วย คือเก่งจน matchmake ใครมาไม่เจอ เป็นปัญหาของคนเติมเยอะนะครับ เกมไม่ได้ทำคอนเทนต์มารองรับเอาไว้ แต่เรื่องก็ประมาณนี้ครับ เอาจริงๆต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นระบบเติมเงินหรือ อะไรก็ตามที่ Diablo Immortal ออกแบบมาให้คนเติมเนี่ย มันจะแย่แค่ไหนก็ตาม ผมรู้สึกว่าคนเติมเงินก็ไม่ได้ผิดอะไรอะนะ มันต้องมีคนเติมเพราะอยากเก่งกว่าคนอื่นอยู่แล้วอะครับ แต่ปัญหาคือจะทำยังไงให้คนที่เติมรู้สึกว่าเงินที่เติมลงไปคุ้มค่า เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นรายได้สำคัญของตัวเกม มันสำคัญพอๆกับต้องคิดว่าทำยังไงคนที่ไม่เติมถึงจะเล่นสนุก เพราะยังไงเกมจะอยู่รอดได้เนี่ยมันต้องอาศัยทั้งคนที่เติมและไม่เติม เอาเป็นว่านับว่าเป็นบทเรียนสำคัญของบริษัทที่ต้องไปทำการบ้านแล้วกัน ว่าจะทำยังไงกับเรื่องแบบนี้ต่อไปดี เพราะยังไงสุดท้ายแล้วเรื่องแบบนี้มันจะมีอีกแน่ๆครับ เอาเป็นว่าฟังเรื่องนี้แล้ว รู้สึกหรือคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้ครับ วันนี้ผมเอามาเล่าให้ฟังสั้นๆ เพราะงั้นก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ให้ด้วย ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยัง เอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ